พ่อแม่พี่น้อง ชาวสยาม ที่เคารพรัก มาดู มหาเดชานุภาพ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าเป็นยังไงมาดูมาดู อำนาจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นยังไงเห็นไหมเห็นไหมดู
ขอองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มเหสวนศิวะสังกร พระผู้เป็นเจ้า ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอองค์พระบาทสมเด็จมเหสวน ศิวะสังกร พระผู้เป็นเจ้า ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มเหสวนศิวะสังกรพระผู้เป็นเจ้า ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มเหสวนศิวะ สังกรพระผู้เป็นเจ้า ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ขอองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มเหสวน ศิวะ สังกรพระผู้เป็นเจ้า ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน
หายข้องใจกันยัง หายข้องใจในพระบรมมหาเดชานุภาพ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มเหสวนศิวะสังกร พระผู้เป็นเจ้า หายข้อข้องใจกันยัง ข้าอยากถาม อำนาจของพระมเหสวนศิวะสังกรในหลวงรัชกาลที่สิบหายข้อข้องใจกันยัง ขอองค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มเหสวนศิวะ สังกรพระผู้เป็นเจ้า ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มเหสวนศิวะ สังกรพระผู้เป็นเจ้า ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มเหสวนศิวะ เป็นเจ้า ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน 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 ขอองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มเหสวนศิวะสังกรพระผู้เป็นเจ้า ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน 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 ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน